อ่า
แล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ เอาบอกพี่น้องฟังเขาแน่ว่ามันเป็นอะไรการสอนศิษย์บอลเขา
โอ้ยมันก็มีความสุขแล้วเนาะ
อ่า โอ้โหเอา
มาเด้อมาเด้อแล้ว
อ่ะ
ร้อน
เอาให้อธิบายให้พี่น้องเขาขับพูดได้ว่าเป็นได้การทำมาหากินอยู่บ่อนเขา
ว้าย มันก็สะดวกสบายแล้วบ่ได้ซื้อไปเนาะ
อืม
คันดุคันยากันลงมาตึกเอาก็พอได้กิน
อืม
ฮะ
นี่พี่น้องเอ้ย
ไป
พอได้กิน อืมเนาะบ้านเฮามันบ่คืออยู่เมืองใหญ่ครับพี่น้อง เมืองใหญ่เขาต้องซื้อ บ้านเฮาเนาะ พอได้กินหากินได้ กันโดกก็พอได้ขายได้ซื้อ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ดีทับๆพี่น้องเอ้ยยังเป็นอยู่เลยโอ้ยไปแต่ออนซ่อนเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บมาไหม
ถ้าพี่
Wow.
โอ้ยแหขาด
น้อง ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้พวกเฮา อ่าหากินแบบนี้ เพื่อสิบ่พลาดคลิปของเฮาอีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเฮาแน่ ป่า พี่น้องเอ้ย หอยปลาอย่างนี้
ปลาปาก
ปลาหน่อย
ปากน้อยปากใหญ่
พี่น้องเอ้ย หนีเลย เฮ้ยไปตา ตุมุตุมิเนี่ย ตึกบาทเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ยป่าทำสิกิน นี่มันเป็นเดินเขาอย่างเฮ้ย
เป็น หน้า
อืม ที่ <laughs> เป็นเย่ขึ้นมาจากส้นตะปทอดเนาะเฮ้ย นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้อง ก็คือระเบียบเน่าหอดต้นหนึ่งก็เฮ้ยคำเดียวพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องมักเนาะอยากจะเห็นพวกเขากินกันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามพวกเขาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเขา พี่น้องสองสามบาทพี่น้องเอ้ย นี่
ตึกติดจอกันนี่มัน
เอาเดี๋ยวกูจะมาหนังขายไหม แล้วมาแล้วมึงตึกมาขายไหมก็
ตึกเห่าตึกเห่าบันเดียวนี้
เอาดิ พี่ยับมาพี่เด้ พี่น้อง โอ้โห ซูมมาให้พี่น้องเบิ่ง
ถ่ายพี่แม่
ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเลยพี่น้องไปเบิ่งไกลๆนำกันเลยไป ว่าเป็นอะไร
เอาตึกเอาตึกบอลเดียวนี้
นี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้บลายไปได้บ่วันนี้
นี่ นี่พี่น้องนี่นี่เห็นไหม
เอาตึกเอาตึกบอลเก่านี่นะ
นี่ นี่ ตึกซ้ำอยู่นี่นี่ นี่ วิธีคั่วปลาพี่น้อง อันนี้คือที่คั่วปลาของเราแบบ หลังจากที่พวกเราตึกขึ้นมาได้แล้วเราก็จะมาทำ เมนูนี่บาทพี่นี่ นี่พี่น้องเอ้ย ปลาทำนี้ก็ตึกสองสามบาทพอกินพี่น้องเอ้ย นี่ทำสิกินเลย พวกเราก็จะซอกเก็ต หลังจากซอกเก็ตแล้ว พวกเราก็จะเอาขี้มันออกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขี้มันคมเลยปลาธรรมศาสตร์ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเรา นี่ บ่มีเขาไม่เคียงหรอกนี่จับมือแล้วหัวขึ้นมา เห็ดเคียงเลย ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยแบบภูเขาป่าดงแบบเพียบพร้อมเลยธรรมศาสตร์เคี้ยวกลุ่มแบบโอ้อ่อนช้อนเลย นี่พี่น้องเอ้ย แบบโอ้นานาโยนากินพี่น้องเอ้ย การใช้ชีวิตแบบโอ้มันจะเป็นต้องลูลาคนลูลาห้ามไว้เป็นยอดได้กินคือพวกเราหรอก นี่ โอ้ย ธรรมศาสตร์เขียวพี่น้อง เดี๋ยวเราหมอยเย็นๆสบาย ปนกับควันไฟน้อยหนึ่งเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย พอเราดังไฟมาพร้อมเนี่ยจะมี การเผาการย่างกิน ตั้งไฟกับธรรมชาติพี่น้องเอ้ยนี่ ก่อฟืนขึ้นมาเลยนี่ ธรรมชาติล้อมตัวเลย นี่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่พวกเราจะทำกันกิน วันนี้จะมีเมนูขันจำพี่น้องเอ้ย ขันปลาปากปลา นี่พี่น้องเอ้ย ต้องใส่ลูกปีนี่น้อยเนาะ ปลาพี่น้องเอ้ยนี่นะ งามๆเลยพี่น้องเอ้ยขันจำ สุดยอดเลย นี่สดๆขึ้นมาแต่น้ำสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยเฮาบ่มีเงินมีทองที่ไปซื้อเพิ่นกินดอก หากินก็โอ้ย ทำสิกินเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ เศรษฐกิจแบบสี่พวกเราจะขัดจำ นี่ นี่พอจะเอาขี้มันออก พี่น้องอันนี้ขี้นะพี่น้อง เอาขี้มันออก พอจะซอกเก็ตแล้วก็ ตัดหัวพี่น้องนี่ ตัดหัวแล้วเอาขี้มันออก อืม นี่พี่น้องเอ้ย การดำรงชีวิตแบบธรรมชาติ ธรรมชาติคือกินธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ยจะมีขันป้า นี่พี่น้องขันป้าคือขัน ขันป้าสมุนแดงบอนเฮาแล้วนี่ ปีกป้าพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ผักหญ้าพี่น้องเอ้ยปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย บางคนถามว่าโอ้ปลอดสารพิษจะได้โอ้กระเบิงเลยพี่น้องเอ้ยเป็นโห่ยังกระบงกินหมดแล้ว <laughs> ปลอดสารพิษแน่นอนพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าจะเป็นผักเนาะพี่น้องเนาะกินกับขันป้าเขา นี่พี่น้องโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งกันเลย กินแบบแสบๆกันเลย นี่พี่น้อง ขันปลาพี่น้องขันปลา นี่พี่น้องมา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 แสบแสบพี่น้องเลย แสบแสบเลยพี่น้องเลยนี่นี่ นี่พี่น้องเลย นี่พี่น้องเลย
จวดจ้าดบาด
นี่ ใส่พี่น้อง